บ้านหลังนี้นะครับ ตั้งแต่ก้าวขาเข้ามาในรั้วบ้านปุ๊บเนี่ยก็มีเรื่องราวที่จะต้องเล่าให้ฟังเขาบอกว่าการที่เรามีบ้านต้องมีโถงรับทรัพย์รับโชค
อ่า สวัสดีเพื่อนๆทางบ้านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Renolution หลายๆคนเนี่ยคงสงสัยกันใช่ไหมครับว่า The Renolution หมายความว่าอะไรจริงๆแล้วมาจากสองคำนี้ครับคำแรกคือ Renovation หมายถึงการรีโนเวทบ้านคำที่สองนะครับ Total Solution คือการแก้ไขปัญหาบ้านเนี่ยแบบครบวงจร ด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ที โอ เอ นั่นเองครับ จึงเกิดมาเป็นชื่อรายการ The Renolution แล้ววันนี้ผมอยู่ที่บ้านหลังนึงนะครับ จะมาเจอดาราท่านใด เดี๋ยวตามผมมาดูกันเลยสวัสดีคุณแมนนะคร
สวัสดีครับ
บ โอเค วันนี้อาจจะขอรบกวนคุณแมนนะครับ home tour เล็กๆภายในบ้านหน่อยได้ข่าวมาว่าบ้านหลังนี้มีคอนเซปต์ที่คุณแมนนิยามไว้ด้วย
ใช่แล้วครับผมบ้านหลังนี้นะครับ ตั้งแต่ก้าวขาเข้ามาในรั้วบ้านปุ๊บเนี่ยก็มีเรื่องราวที่จะต้องเล่าให้ฟังทุกทุกแบบทุกก้าวเลยครับทุกก้าวเลย
อ่า อยากรู้เลยครับคุณแมน
งั้นตามเข้ามาเลยครับ
ได้ครับไป
เชิญครับ
ว้าวห้องดูโล่งโปร่งมากเลยฮะตรงนี้คุณแมน
ใช่ครับตรงนี้ก็เปรียบเสมือนเป็น foyer ครับ มันเป็นเรื่องของความเชื่อหนึ่ง
อ่า
บ้านผมเนี่ยผมนิยามคอนเซ็ปต์ว่าเป็นเหมือนกับความมูเตรูบวกกับความโมเดิร์น แต่เป็นโมเดิร์นแบบ
อ่า
contemporary เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซ็ปต์ของบ้านเนี่ยเขาเรียกว่า modern contemporary
ผมเห็นภาพนี้อันนี้คือยังไงครับ
นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรูปม้าครับ จริงๆแล้วรูปม้าเนี่ยตามหลักความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่าม้าเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงถึงความสำเร็จ
อ่า
เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการความสำเร็จนะครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ นักธุรกิจผู้บริหารหรือแม้แต่คนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวครับ
อืม
เหมาะกับการมีรูปม้าหรือโมเดลม้าเนี่ยเอาไว้ที่บ้านที่ทำงาน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยม้านะครับตามหลักความเชื่อเนี่ยก็จะมีหนึ่งตัว
ว้าว ครับ
มีห้าตัวนะครับ มีแปดตัว มีเก้าตัว อันนี้เท่าที่เขาชอบกันนะครับ บ้านหลังนี้มีทั้งหมดเก้าตัวแต่ตรงนี้มีแปด
อืม เก้าตัว อ่ะทำไมครับ
อีกตัวนึงอยู่ข้างบนเดี๋ยวพาไปดูครับ
อ่าได้ครับ
อ่าก็คือแปดตัวนี้ก็เป็นเลขของความเชื่อของคนจีนด้วยเลขของความร่ำรวยความมั่งคั่ง
อ่า
และรูปม้าตรงนี้จะมีความแตกต่างตรงที่ว่ามีเรื่องตัวเลขเข้าไปแทรกอยู่ที่รูปภาพด้วย สังเกตเห็นตัวเลขบ้างไหมครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับคุณแมนที่ผมเห็น
อ่าเห็นเลขอะไรบ้างครับผมเห็น
อ่าเลขเลขแปดเลขสองอ่าเลขหก
อ่าฮะ
เลขสามหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับก็มีเลขเยอะเลย มีเลขสามสิบหกเลขเจ็ดสิบแปดนะครับมีเลขเก้าสิบเก้าแล้วก็รวมไปถึง
อืม
element ที่เป็นดวงดาวแสดงถึงความเป็น
ครับ
star ด้วย เพราะเนี่ยม้าเองเนี่ยมันจะมีเรื่องราวครับ
อืม
แล้วถามเล่นๆครับม้าตัวไหนเป็นหัวหน้า
โอ้โหมาตัวไหนเป็นหัวหน้า
อืม
ผมอ่ะขอมองเป็นตัวสีดำก่อนเลยครับ
ตัวสีดำใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยตามหลักความเชื่อเขาบอกว่าม้าตัวกลาง จะเป็นม้าที่มีความเป็น
ตัวกลาง
ซี อี โอ สูงสุด สังเกตว่าว่า ซี อี โอ หรือแบบการเป็นผู้บริหารจะมักมีมือซ้ายมือขวา
อือฮึ ครับ
นะครับที่คอยแบบว่าคอยเป็นแนวคิดนักคิดหรือคอยแบบทำงานแทนเราเพราะเนี่ยธรรมชาติของม้าเนี่ยเราต้องมีการเลือกม้าได้อย่างเหมาะสมและถูกต้อง
ครับ
มันจะทำให้พลังงานฮวงจุ้ยในบ้านดี
โอเค
นะครับและจริงๆก็จะมี element ต่างๆ อย่างเนี้ย
ครับ
ก็เป็นแบบหอยมือเสือมือก็มือใหญ่ๆ
อ๋อ
เอาไว้รับทรัพย์รับโชคได้แต่นี้เป็นเรซินนะครับ
รับทรัพย์รับโชค
ไม่งั้นเดี๋ยวดราม่าเพราะเป็นมาจากธรรมชาติผมรวมไปถึงเรื่องของสีสันโทนต่างๆด้วย
อ่า โอเค สีสัน ที่เป็นอยู่ในโถงนี้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ ก็จะแบบใช้เรื่องของสีที่ทำให้รู้สึก อันดับแรกคือสีเนี่ยมันสะท้อนในเรื่องของอารมณ์ได้
อืม
ผมเป็นคนที่ชอบธรรมชาติมาก
ครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าให้เลือกไปเที่ยวสักประเทศหนึ่งประเทศนั้นก็จะมีความซีวิไลกับความธรรมชาติ ผมจะชอบเลือกความเป็นธรรมชาติ
อืม
เพราะในการที่ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อย ผมชอบอยู่กับกับความเป็นสีเขียว
ครับ
นะครับ ทั้งที่สีเขียวเป็นสีกาลกินีของผม
อืม ทำไมอะครับคุณแมน
อ่าสีสีเขียวเนี่ยมันเป็นสีกาลกินีของผม คือผมมาเกิดวันเสาร์
ครับผม
แต่ผมอะชอบความรู้สึกของสีเขียว แต่ภรรยาผมเนี่ยถูกกับสีเขียวมาก
อื ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเมียดีเราก็ต้องดีตาม
อ่า
เพราะฉะนั้นให้บ้านนี้เป็นมีเมียเป็นใหญ่ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะได้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองนะครับ
ครับ อ่า
ประมาณนี้ อันนี้ความเชื่อของผมเองครับ
ไม่ว่า อ่าไม่ว่าทุกจุดในบ้านของคุณแมนก็คือจะ
อืม
สมกับคอนเซปต์ที่ตั้งไว้เลยก็คือมูเดิร์น
ก็จะมีความ modern มีความมูอยู่อยู่ในทุกอณูของบ้านทั้งหมดเลย
อ่า แล้วอย่างมุมนั้นล่ะครับคุณแมน
มุมนี้ก็องค์พระพิฆเนศครับก็เป็นกรมศิลป์ปั้นให้นะครับซึ่งองค์นี้แบบเราเรานิมนต์ไม่ใช่นิมนต์เราเชิญมาจากบ้านเก่า
อ่า โอเคครับ อือฮึ ครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบขยายตัวเคาน์เตอร์เตาผิงตรงนี้ให้มันมีความยาวที่จะรองรับท่านได้ ซึ่งตอนแรกอาจจะไม่ได้แบบใหญ่ขนาดนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแบบว่าฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อตลอดเวลาเดินเข้ามาในบ้าน
ครับ
ก็คือเหมือนพ่อเป็นเหมือนแบบพระประธานนะครับในการเข้ามาในบ้าน แล้วสีนี้ก็ตอนที่ทำบ้านเก่าครับ ก็ใช้สีโทนเขียวตามตัวท่านตามตัวพ่อก่อน
ครับ
และตรงนี้เนี่ยก็จะมีความเชื่อหนึ่งเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยบ้านแบบบ้านหรูเนี่ยถ้าเกิดเป็นบันไดวนเนี่ยเขาชอบโชว์บันได
งั้นเดี๋ยว
เพราะบันไดจะแสดงถึงความหรูหราความมั่งคั่งร่ำรวย แต่ด้วยความที่
อืม
ความเชื่อหนึ่งเขาบอกว่าการที่เราเห็นบันไดบ้านตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาเนี่ยมันเหมือนแบบคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่บ้าน
ครับ อืม
แล้วก็จะเงินออกง่าย
ครับ
วิธีการก็คือผมก็เลยทำเป็น partition กั้นขึ้นมา
อ๋อเพื่อบังไว้
ให้พอเดินเข้ามาเนี่ยก็จะไม่ได้เห็นบันได
ครับผม
แล้วก็ใช้เป็นแบบว่ากระจกที่มันมีความแบบพรางๆตาหน่อย ให้มันไม่ไม่ทึบ ให้มันมีความโปร่งสบาย
อืม อ่าครับ
เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะไปหา location บ้านที่หน้าน้ำหลังภูเขามันยาก
อือฮึ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกบ้านสามารถทำได้
ครับ
โดยการหาภูเขาอะมาเป็นเหมือนตัวหนุน
อ่ามาเสริม
รูปภูเขามาเสริมให้ว่า เอ้ย ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบบ้านเราเนี่ยมีหน้าละ มีหน้าน้ำละ แล้วก็หลังมาเป็นภูเขา
ครับ
แล้วก็จะใช้ดอกไม้มงคล สีมงคลที่เข้ากับคนในบ้านทั้งหมด
อืม
ก็คือให้ศิลปินวาด
อืม
รวมไปถึงหน้าบ้านก็จะมีน้ำก็เป็นน้ำผุดเล็กๆนะครับ
ครับ
เอามาเสริมพลังงานได้ดี
โอ้โห
นะครับ
โมเดิร์นทั้งบ้าน
ประมาณนั้น ห้องนี้จะเป็นห้องที่ดูสบายๆ
อ่า
ไม่ได้มีอะไรที่มันดูแบบเป็นพิธีการหรือดูแบบ ดูเป็นกฎเกณฑ์อะไรมากๆเพราะเนี่ยทุกอย่างจะเป็นแบบมนๆหน่อยกลมๆนู่นนี่นั่น
อืม ใช่ครับเพราะว่าตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าสบายตามากคุณแมน
ตามคอนเซ็ปต์ อือฮึประมาณนี้แล้วก็เรื่องของโทนสีก็ไล่ๆก็โยนโยนเข้ามาจากห้องนู้นครับ
อาไม่ได้ฉีกจากห้องนู้นมากครับผมโอเคครับ
ใช่ แล้วก็เรื่องของความสะอาดเรื่องของแสงสำคัญมาก
อืม
เพราะในห้องนี้จริงๆแล้วเนี่ยจะทำเป็น glass house คือกระจกทั้งหมด
ครับ
แต่ด้วยความที่ประเทศไทยมันไม่ได้เอื้ออำนวยนะกลางวันมาทีนึงโอ้โหแบบร้อนอยู่ไม่ได้
มันร้อน ครับ
ก็มีการปรับแบบให้มันดูมีความแบบเข้ากันกับตัว
อือฮึ
บ้านหลัก ตรงนี้ก็คือส่วนต่อเติมที่ทำมาเพราะว่าต้องการวิวสายตาที่มองไปเห็นน้ำพุของโครงการ
อืม อืม ครับ
ที่ซื้อหลังนี้เพราะน้ำพุเลย
อา
เพราะว่าหนึ่งคือเรานั่งชิวๆในห้องนี้เนี่ยเราได้เห็นน้ำพุใหญ่ด้วย
ครับ อันนี้ก็คือห้องรับประทานอาหารใช่ไหมครับคุณแมน
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องที่ กินข้าวอยู่กับครอบครัวครับบ้านผมมีกฎอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่า
อา ครับ
ต้องกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันทุกมื้อ
อืม
ถ้าไม่ติดงานนะครับ
ครับ
ย้ำว่าไม่ติดงานก็ต้องมานั่งกินด้วยกันแล้วก็เป็นเวลาที่ดีที่สุดของครอบครัวเลยแล้วก็ห้ามจับโทรศัพท์มือถือ
คือ คือห้องรับประทานอาหารก็คือรับประทานอาหารจริง
ใช่ก็คือกินแล้วนั่งคุยกันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นแล้วก็บางทีก็มีพี่เลี้ยงหรือ
ๆอา
เมดมานั่งกินด้วยกัน
ก็สบาย
คือบ้านผมจะไม่ได้แยกกันว่าแบบเอ๊ะจะต้องแบบเรากินตรงนี้นะเมดอยู่โซนนั้นนะอะไรเงี้ยครับอยากให้ทุกคนแบบจอยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบพี่น้องครอบครัว
ๆอืม
แล้วก็จริงคอนเซปต์ของ
ดี ดีเลยครับ
ความมูเองนะครับในในห้องกินข้าวแบบนี้เนี่ยเขาบอกคอนเซปต์ข้อแรกก็คือ
อืม ได้ครับ
เก้าอี้ควรเป็นเลขคู่ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของโต๊ะกินข้าว
ครับ
ของผมมันจะชอบงานไม้เพราะว่าหนึ่ง ผมอะอยากลดงานหินในบ้าน เพราะว่าพอหินมันเยอะๆเนี่ยมันจะมีความ luxu เยอะ
ครับ
หรือแม้แต่ interior ตอนแรกออกแบบมาเนี่ยโอ้โหแบบมีแต่ความหินอ่อน ผมอยากให้บ้านมันดู homey ขึ้น
อาครับ
ก็เลยพยายามจะลดโดยการใช้ไม้ให้มากเข้ามากมากขึ้นไปอีก
อืม
อย่างเช่น top ของตัว island เนี่ยก็จะเป็นไม้ละ แล้วก็ด้านหลังก็จะใช้เป็นกระเบื้องกระเบื้อง
ครับ
craft หน่อย ซึ่งก็ไม่ต้องไปกุอะไรที่มันเป็นหินเยอะๆอะไรเงี้ยครับก็อยากเพิ่มความอบอุ่นความ
อืม
warm ในบ้าน
อืม
แล้วก็โต๊ะกินข้าวต้องไม่มีเหลี่ยม
ต้องไม่มีเหลี่ยมอะ
ก็เป็นมนๆอย่างเงี้ยกลมๆ
ครับ
เป็นวงรีอะไรเงี้ย
ถามเลยก็แล้วกันครับทำไมถึงต้องเป็นวงรี
เพราะว่าอันดับแรกคือเรื่องของการมีมุมอ่ะ เขาเป็นเรื่องของแบบว่าเวลาที่เขานั่งกินข้าว กันตามแบบ นัดคุยงานกัน
ครับ
ความเชื่อคนจีนเขาบอกว่าต้องนัดเจอกันโต๊ะกลม
อาเพื่อจะได้มองเห็นหน้ากัน
โต๊ะกลมเนี่ยมันจะมองเห็นหน้ากันหมดแล้วมันจะไม่มีเหลี่ยมต่อกันในเรื่องของการทำธุรกิจ
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เรามีโต๊ะกินข้าวที่ไม่ได้มีเหลี่ยมเนี่ยมันก็ค่อนข้างดีกับเรา
อืม
และอีกอย่างหนึ่งเป็นข้อหนึ่งที่สำคัญกับบ้านผมคือผมมีเด็กมีเด็กเล็ก
ครับ
เด็กเล็กเนี่ยก็จะอันตรายเรื่องเหลี่ยมด้วย
อาจริงครับ
เพราะในการที่มีเรามีอะไรที่มันแบบเหลี่ยมน้อยๆหน่อยก็สามารถช่วยเรื่องของความปลอดภัยได้
ไปของน้องได้อะ
ถูกต้อง
ผมขอถามเรื่องโคมไฟคุณแมนอีกแล้วกัน
ครับ
อันนี้
โคมไฟอันเนี้ยมันถูก
มูไหมต้องถามก่อนอา
มูอยู่แล้วมูอยู่แล้วมู
อ๋อถอดได้ด้วย
มันเหมือนอานม้า
ครับ
ผมออกแบบให้มันเป็นอานม้า ก็เป็นเหมือน
ครับ
element หนึ่งของม้าที่เอาไว้ใช้สำหรับการนั่งเพื่อจะไปสู่เป้าหมาย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของผมก็จะค่อนข้างเป็นม้าเป็นหลัก เพราะว่าภรรยาเป็นปีมะเมียเป็นม้า
ครับ อ่าครับ
เพราะฉะนั้นจะค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของม้าในบ้านนี้เลยนะครับ
มาเลย แอแออยากรู้ใช่ไหมครับว่าสีมงคลประจำวันของตัวเองเนี่ยเป็นสีอะไรอย่าลืมติดตามดูที่คลิปหน้านะครับ
อันนี้ก็เป็นรูป
ครับ
ที่ผมแบบชอบมาก
อืม
สีเองก็เป็นเหมือนค่าของตัวเลขที่ถูกซ่อนแฝงเอาไว้เหมือนกัน
ครับ
คราวนี้สีเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของตัวเลขอย่างเดียว ไม่ได้หมายถึงเรื่องของความเชื่ออย่างเดียว
อืม
แต่สีมันสะท้อนอารมณ์
ครับผม
อารมณ์ของสีเองเนี่ยมันก็จะมีแบบความรู้สึกเกิดขึ้น